โอ้นี่ครับเบิ้งนะครับมาเบิ้งควายผู้ใหญ่ครับ อันนี้เป็น พันธุ์หยังครับ ลูกเพชร ลูกเพชรมงคลครับ ตัวนี้เป็นลูกเพชรมงคลนะครับ โอ้ใหญ่งามครับ ใหญ่ครับเนาะ เออ
เอาสามขวดนะไป
ใหญ่มากครับตัวนี้ครับ ใหญ่ทั้งยาวครับ
เอาแต่บักบินนี่สองร้อยไป
นี่ครับนี่
มาเบิ่งทั้งสี่ตัวจังว่ามัน
ใหญ่ครับมา
เบิ่งทั้ง
เสมอดิ
สองพันที่เขาให้ตั้งขาด้วยเขากินที่สุด
มาทางนี้ครับที่หมูหันฟาร์มนะครับ หมูหันฟาร์มครับ ฟังกล้วยนะครับ ชมฟังง่วนะครับเนาะ รถเริ่มหลายนะครับอาทิตย์นี้ รถเริ่มหลายครับ ครับตลาดนัดบ้านชาติตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ อาทิตย์ที่นะครับ สิบเจ็ดนะครับ ธันวาคมสองห้าหกหกครับ คนเยอะมากนะครับอาทิตย์นี้ครับ นี่เป็นปีหมูหันฟาร์มนะครับเนาะ ครับสวัสดีครับจ่าบดูพิวชาแนลนะครับนี่ขอมาชมนะครับ ตลาดนัดวัวควายนะครับ บ้านชาตินะครับตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ในการนะครับ กับควายกับง่วนนะครับ ที่หมูหันหมูหันฟาร์มนะครับ สวยงามครับ
ค่อยผม
เต้ โอ้ยงามจัง ฝั่งนี้เป็นฝั่งควายนะครับเนาะ ฝั่งควายนะครับ ของขายก็หลายนะครับ ฝั่งควายครับฝั่งนี้ฝั่งควาย โอ้นี่ครับเบิ้งควายผูใหญ่นะครับเนาะนี่ครับ ใหญ่มากครับ เดี๋ยวครับสวัสดีครับผมจ่าบดูผิวชาแนลนะครับวันนี้นะครับมาชมนะครับตลาดนัดวัวควายนะครับบ้านชาตินะครับตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ อาทิตย์ที่สิบ สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด ธันวานะครับสองห้าหกหกนะครับเนาะครับนี่ครับ
โอ้เหยียบตีนมัน
ครับเอานี่ครับนี่นายหอยนะครับเนาะเป็นนายหอยนะครับน้อยหอยน้อยหอยนุ่มครับนี่ครับสอบถามราคานะครับ นั่นเป็น
โอ้ตัวนี้บ่แพงครับเศร้าซีครับแม่ลูกสองหมื่นสี่ครับ
เท่าไรครับ เท่าไรครับนี่
เอาบอกเฮ็ดกินไปซื้อ
นะครับ อันนี้เท่าไรครับเท่าไร เท่าไร
พันพิเศษครับ พันหมีควายครับ
เขาไปไกล
สองหมื่นครับ
โอ้เขาไปไกลง่วง
มึงใจกูห่อนเขาได้แท้นี่อ่ะว่าผู้ใดนี่
อืม
นั่นกูนึกว่าหมื่นเก้าพันห้าแล้วบัดนี้
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท มา เข้าไป
อหย่าง
เข้าไปกล่อง
มุดของระยะมันส้นเหรอเนาะ
<laughs>
ข่อยเป็นเจ้าของอยู่ข่อยยามันส้น
เท่าไรก็เท่าไรก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ ไปส่งหอดหมองก็ได้ครับ
อืม หมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับเพราะว่าว่าได้ว่าได้ว่าเป็นง้อผมครับ
<laughs> บอกไปเด้อ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับนี่ครับ พันเจ็ดเทนะครับโอ้ที่ หาบางอย่างนะครับเนาะพันนะครับ
ตามใครตัว
ครับตลาดนัดน้องควายบ้านชาตินะครับนะครับ นะครับนี่หอดเป็นขายแมงดานะครับเนาะ แมงดาถุงเท่าไรนะครับ
แมงดาบอกครับตัวละยี่สิบบาทก็ตัวละเจ็ดบาทครับ
อ๋อตัวนี้สิบบาท แมงดาครับแมงดา ตลาดนัดก็มีแมงดาขายนะครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลย
นะครับ ถุงละเท่าไรโอ้แมงดานะครับ
อันนี้ตัวผู้นี่ตัวเถิก นี่พี่ตัวเถิก นี่ตัวแม่
แมงดานะครับเนาะ
เหมือนนั่นสิบบาทตัวหนึ่ง
ตัวละ ตัวละ
ยี่สิบ
ตัวละจักบาทครับแมงดา
ตัวผู้น่ะเท่าหนึ่งครับตัวแม่เจ็ดบาท
อ๋อ
ขายแพงบ่
บ่แพงหรอกครับขายขายอยู่
ขาย
นะครับ ตลาดนัดบ้านเจ้านะครับ โอ้ ต้องรวมเนี่ย บ่ได้ไทยแล้วบ่ สวัสดีครับจากประดูผิว Channel นะครับนี่มามาชม ควายครับ ตลาดนัดวัวควายบ้านชาตินะครับ เมืองพลนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับตอนนี้เป็นฝั่งเวียดนามนะครับเนาะเวียดนาม มาเยอะมากนะครับโอ้ควายหลายครับอาทิตย์นี้ครับ โอ้ยครับ ควายเยอะมากครับ ครับ อาทิตย์ที่สิบเจ็ดนะครับธันวาคมนะครับสองห้า หกหกนะครับ ครับสวัสดีครับจากดูพิว Channel นะครับนี่ขอมาชมนะครับ ตลาดนัดวัวควายนะครับ บ้านชาตินะครับตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับ เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ในการนะครับ กับควายกับง่วนนะครับ คือหมูหันหมูหันฟาร์มนะครับ ควายงามครับ เจ๊ โอ้ยงามจัง
กล้วยหลากไม้
ฝั่งนี้เป็นฝั่งควายนะครับเนาะ ฝั่งควายนะครับ ของขายก็หลายนะครับ ฝั่งควายครับฝั่งนี้ฝั่งควาย โอ้นี่ครับเบิ้งควายผูใหญ่นะครับเนาะ ใหญ่มากครับ